ศิลาฤกษ์นะคะอาคารสนับสนุนบริการแปดชั้นนะคะ
นั่นแหละค่ะแล้วก็การก่อสร้างอาคารทั้งสี่นี้นะคะก็จะเป็นทั้งสร้างความสะดวกให้กับตัวของผู้ให้บริการของพลพยุหเสนาของเรานั้นเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ให้การสนับ
คือนะคะทางชุมชนนะคะภาคเอกชนนะคะที่
สนับสนุนการขับเคลื่อนสุขภาพของพวกเราชาวการ
วางศิลาฤกษ์ของโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนานะคะวันนี้ ธนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการแข่งขัน
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากโรงเรียนทองผาภูมิวิทยานะคะมัธยมศึกษาตอนต้นม หนึ่งถึงม สามค่ะ
เรียนนะคะเราจะไปสู่พิธีวางเอ่อพานนะคะโดยขอเรียนเชิญท่าน
สสปากหัวหมูแล้วหันมายิ้มด้วยครับ
โตสิทธิเอโทสิทธิวายโย สิทธิตาสิทธิครูบาอาจารย์ ให้ทรงได้ฤทธิ์รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันเป็นภูมิภาคแห่งประเทศสยามพวกเราชาวไทยได้อยู่อาศัยประกอบสัมมาอาชีพ เป็นมงคลสวัสดียิ่งใหญ่โดยมีสีแห่งปตามาปัญจเทวานมัสการีตินะโม นะโมอะธามังสุรปิโยเทวามนุสานังปิโยมุตตโมโหตุปิโยมาเจ้า พระสงฆ์ข้าเจ้า นายบิดามารดา อิมัง สูปพยัญชนะ สัมปัตสังคสะ โปเชมะ พระกงภาลีพระภูมิชัยมงคลใดเจ้าที่ปูโสมญา
นะครับ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ประกอบด้วย
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
โตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ฉามิ ตติยัมปิ
สั
บุรีเจ้าวาดวัดพระแท่นดงรังวรวิหารนะครับจะได้เมตตาเจิมในอาคารจอดรถสิบแปดสุดท้ายนะครับ
อิชโย โห
ท่านพระกิติสวัฒนพร
หิชย สุชยปังคปะทัง
รองเจ้าคณะอำเภอ
กินังปะทังกินัง
ยมปุตระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ในนามตัวแทนของท่านอดิศัล
อาคารสนับสนุนบริการ แปด ชั้น อาคารจอดรถ สิบ ชั้น อาคารพักแพทย์
บุรี คุณ พันวิภา
ตัดมากล้องพี่ก่อนก็ได้
ปิยมบุระ
ตรงนี้ได้แล้วค่อยตัดกล้องเลย
ท่านสสชูศักดิ์ แม้นทิม
วโม หิชยะ ชยมาทะเล ภปตาจิตาปังลัง สีสานิสุปทากินัง นัมมังวาจาตังตาปะเก ตานันจยา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
จันโทปนะระโสยะถามณิ
ส่วนนะคะของกระทรวงสาธารณสุขทั้งใน ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค